สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Camry มือสอง แอคคอร์ด มือสองนะครับกับผมนะครับบิมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับคลิปนี้นะ เอ่อเอาใจคนที่ไม่สามารถมาที่บริษัทเพชรยนต์ได้นะครับนะไม่สะดวกในการเดินทางนะแต่ก็ชอบดูในเรื่องของตัว แคมรี่มือสอง แอคคอร์ด มือสองนะครับนะผ่านช่องทางนี้ได้เลยพี่นะ YouTube นะครับฝากติดตามกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผมแล้วท่านจะไม่พลาดนะฮะในเรื่องของตัว Camry อัปเดตนะครับแล้วก็ตัว Accord นะช่องนี้มีแต่ Camry และ Accord ล้วนๆนะนะครับเดี๋ยวผมพาชมนะว่าตอนนี้มีคันไหนอยู่บ้างนะครับนะไม่สะดวกเดินทางไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวพาชมนะส่วนคันนี้คันแรกนะนะครับหนึ่ง สองแล้วก็สามหนุนสีขาวอีกคันหนึ่งนะเป็นตัวท็อปนะฮะส่วนคันนี้เป็นตัว สองจุดห้า Sport Minor Change นะครับรู้สึกจะลงช่องไปหมดแล้วนะครับนะตัวนี้เดี๋ยวมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวว่าจะอัปเดตลงช่องให้อีกครั้งหนึ่งมาตัวนี้ก่อนเลยนะฮะสีน้ำตาลสีพิเศษนะครับผมภายในเป็นเบาะสีเบจตัวท็อปนะนะครับตัวท็อปโลโก้ดูง่ายๆครับ จะเป็นแบบนี้ นะจะมีอะคริลิกอะคริลิกที่เคลือบทั้งตัวโลโก้เลยแล้วก็เป็น โลโก้สีสีฟ้านะผมบอกว่าเป็นตัวไฮบริดนะครับนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daytime running light แล้วก็โคมไฟจะเป็นสีเรื่อยๆอย่างนี้นะครับตัวท็อปจะมีสีเรื่อยๆนะครับแบบนี้เหมือนกันนี่ นะครับสีขาว นะโคมขาวแต่พอเป็น minor change จะเป็นโคมเดียวกันหมดเลยนะเหมือนกับตัวท็อปหมดเลยนะครับนี่ประมาณนี้นะแบ็กสิบเจ็ดนิ้วนะสำหรับตัวท็อปนะครับคันนี้ออกห้างอยู่ล้านเจ็ดเก้าเก้านะตีว่าล้านแปดนะสำหรับตัวท็อปนะครับคันนี้ได้เป็นสีพิเศษด้วยนะครับเพชรยนต์ขายอยู่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม สองพันยี่สิบเอ็ด นะเลขไมล์อยู่แสนสาม นะฮะแม็กสิบเจ็ดนะเหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มียิ้มครับ ภายในนี่นะสว่างโล่เลยพี่สวยกิ๊บเลยนะได้เป็นสีอ่าสีเบจนะ นะครับชุดสีพิเศษนะฮะจะมีอยู่สองสีนะคือสีน้ำตาลนะครับแต่ในเล่มจะลงว่าสีเทานะครับนะแล้วก็อีกสีหนึ่งคือสีสีม่วงนะฮะในเล่มจะลงว่าเป็นสีดำ นะครับคันนี้แอร์แบ็กเก้าใบนะฝั่งด้านหน้าห้าด้านหลังสี่นะครับโอ้โหให้มาสุดจริงๆนะครับโหมดการขับขี่ Eco Mode Normal Mode นะฮะ Sport Mode นะครับแล้วก็มีพัดลมเป่าหลังให้ด้วยนะนี่มีให้เฉพาะตัวท็อปนะครับกล้องถอยจอทัชนะฮะกระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะหลังคาสลูป โอ้โหคุ้มจริงพี่คันนี้ใครหาอยู่ให้ไวนะนะครับเอ่อตอนที่เป็นป้ายแดงนะใครยังเอื้อมไม่ถึงนะตอนนี้ผมว่าหล่นลงมาครึ่งหนึ่งแล้วนะนะครับ ผมว่าเอื้อมถึงสบายด้านหลังต้องเป็นอย่างนี้นะสำหรับตัวท็อปนะครับ มีปุ่มกดควบคุมนะ control นะครับสำหรับตัวที่เป็น Entertainment ด้านหน้านะครับแล้วก็แอร์ชุดแอร์นะครับแล้วก็เบาะด้านหลังนะฮะสองตัวนี้ นะครับออกแบบในพื้นฐานของรถผู้บริหารเบาะสามารถปรับเอนได้นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะนะครับเอนได้นะประมาณสิบองศานะครับเป็นเอกลักษณ์ของตัวท็อปของ Camry เลยนะครับมีให้เฉพาะตัวท็อปที่เป็นตัวพรีเมียมนะฮะนะครับทะเบียนสวยด้วยนะห้าสามสองห้า นะครับเดี๋ยวไปกันเรื่อยๆนะครับไปกันเรื่อยๆเนี่ยคันนี้ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันที่สองท็อปเหมือนกันพี่แต่เป็นสีขาวนะครับ ท็อปสีขาวปียี่สิบนะสองพันยี่สิบเหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มียิ้มเลยสีเท่ากันหมดเลย นะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะกระจกเดิมโตต้านะครับฟิล์มน่าอยู่ประมาณแปดสิบ หกสิบถึงแปดสิบนะ นะครับเข้มอยู่นะ นะฮะนี่ปี ยี่สิบ ยังไม่ minor change นะครับ นั้นน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับจะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะแต่ถ้าสังเกตดีๆมีเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะสำหรับตัว minor change นะครับราคาเท่ากันครับ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะเลขไมล์แสนสองนะปี ยี่สิบนะภายในคันนี้เป็นสีดำนะครับ นะไม่เหมือนสีพิเศษนี่ สวยเหมือนเดิมพี่นะครับ แล้วบนหลังคาซันรูฟเหมือนกัน นะครับอุปกรณ์ภายในมีให้ไม่ต่างกันนะแอร์แบ็กเก้าใบนะครับสำหรับตัวท็อปนะ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับด้านหลังได้มาเหมือนกันนะ แนวรถผู้บริหารนะครับมีปุ่มควบคุมปุ่มกดแล้วก็ เบาะด้านหลังสามารถปรับเอนได้นะครับสวยกิ๊บเลยพี่หน้าเดิมท้ายเดิมครับ นะฮะ สนใจก็ทักทาย capture หน้าจอมาได้เลยครับรูปมาได้เลย นะครับวันนี้อีกคันนึงอ่ะสลับมาดูตัว สปอร์ตนะฮะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทะเบียน ห้าสองศูนย์แปด นะยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองเดี๋ยวผมดูก่อนเป็น minor change แน่นอนปี ยี่สิบเอ็ด นะครับเลขหมายแสนสาม นะตัวนี้เป็นซีลล้วนนะฮะ สองจุดห้า นะผมว่าขับสนุกนะรุ่นนี้ ห้าสองศูนย์แปด นะครับ โลโก้ของเบนซินล้วนจะไม่มีสีฟ้านะฮะ นะครับไฟหน้า ได้สเปคเดียวกับตัวท็อปนะฮะที่เป็นตัว luxury ไฟหน้าก็จะเป็นแบบนี้พี่นะครับแล้วก็กระจังด้านหน้านะครับไม่ว่ารถจะเป็นสีอะไรนะกระจังด้านหน้าจะเป็นสีดำด้านล่างนะครับนะแล้วก็มีคิ้วโครเมียมตรงนี้เพิ่มมาให้นะครับในขณะที่นี่ตัวก่อน minor change นะนะครับกระจังด้านหน้าจะเป็นสีเทาทั้งหมดไม่ว่ารถจะเป็นสีอะไรเหมือนกันนะตัวนี้จะเป็นสีเทาและไม่มีคิ้วนะนะครับสังเกตง่ายๆนะแต่ตัวนี้ตัวเริ่มต้นนะฮะ สองจุดห้า สปอร์ตนะครับได้ล้อ สิบเจ็ด นิ้วมาด้วย นะครับแล้วก็ได้เครื่อง สองจุดห้า นะครับได้มาเหมือนกันเลยนะผมว่าลายเหมือนกันเลยนะกับตัวตัวท็อปนะที่เป็นตัวไฮบริดนะนะครับตัวท็อป นี่แต่ไม่มีหลังคาสลูปแค่นั้นเองนะฮะตัวเริ่มต้นได้เป็นตัว สองจุดห้า นะครับจาก สอง สองจุดศูนย์ จี นะตอนนั้นนะ นะครับได้เป็น สองจุดห้า นะครับเพิ่มก็คือในส่วนของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วขึ้นมานะครับแต่ตัดฟังก์ชันในส่วนของเบาะไฟปรับไฟฟ้านะครับออกบางส่วนนะนี่เนี่ยผมว่านั่งสบายอยู่เน้นในเรื่องการขับสนุกนะครับ เอ่อเพิ่มตัวเริ่มต้นมาจาก สองจุดศูนย์ จี ราคาล้านสี่สี่ห้าเป็นล้านสี่เจ็ดห้านะครับเพิ่มมา สามหมื่น แต่พี่ได้เครื่อง สองจุดห้า นะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับ นะแล้วก็โคมไฟด้านหลังนี่นะทำให้ดูแบบ smoke smoke หน่อยนะดูสปอร์ต สวยเลย สำหรับตัว Minor Change นะฮะ นะตัว Minor Change เซนเซอร์อะไรต่างๆมีให้ครบเหมือนเดิมนะครับ Blind Spot Monitor Traction Control นะแล้วก็ ถอยจอดรอบคันนะครับมีมาให้นะส่วนคันนี้ตัวท็อป นะครับสีขาวอีกหนึ่งคันนะ นะครับเหมือนกันคันนี้ราคาอยู่ เก้าแสน สองหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะเลขไมล์หนึ่งแสนกับ สองพัน บาทนะครับ นี่นะตัวท็อปโลโก้จะเป็นอย่างนี้ สีขาวมุกนะฮะ สวยกิ๊บเลย นะครับวันนี้กระจกเดิมนะฮะโตโยต้า ติดฟิล์มเรียบร้อยนะนะครับฟิล์มน่าอยู่ประมาณหกสิบครับ ภายในสวย แผ่นเพจนะฮะนี่ December นะครับปีสิบเก้า นะคันนี้เหมือนได้รถปียี่สิบนะแต่ราคาปีสิบเก้าพี่นะครับโอ้โหพี่ดูปีกเบาะ สวยกิ๊บเลยนะฮะตัวท็อปต้องได้อย่างนี้ นะผมถ่ายในกล้องของเลนส์วายนะฮะมันจะดู เอ่อเห็นทุกมุมนะฮะและกว้างกว่า นะครับนี่ นะสวยอยู่คันนี้นะครับ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับปีสิบเก้านะครับ นะสำหรับปีสิบเก้า มาดูในส่วนของด้านหลังนะฮะ ด้านหลังคันนี้ติดจองแล้วนะฮะติดจองแล้วรอปล่อยนะครับแล้วก็อีกคันนึงอ่ะรองท็อปแล้วกัน นะครับรองท็อปนะนี่ คันนี้คือรองท็อปนะฮะเจ็ดสามสามหกนะครับเอ่อ Camry สองจุดห้า Hybrid นะครับไม่มีคำว่าพรีเมียมนะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะป้ายแดงอยู่ล้านหกสามเก้านะครับคันนี้ปียี่สิบนะเลขไมล์แสนสี่ ล้อสิบเจ็ดเหมือนกันนะแต่ไม่มีตัว Adaptive Cruise Control นะครับไม่มีแจ้งเตือนรถออกนอกเลนไม่มีแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับนี่เขาเขาจะไม่มีกล้องตัว เอ ดี เอ เอส แล้วก็ไม่มีระบบเรดาร์ นะครับแต่ทุกอย่างภายในคล้ายคลึงกันนะนะครับ นี่ สวยอยู่ นะฮะเบาะสวยพี่ นะ นี่นะตัวท็อปจะไม่มีตัว เป่าเบาะจากด้านหลังนะครับไม่มี นะโอ้คันนี้สวยอยู่นะผมยังไม่เคยรีวิวนะ นะครับตัวท็อปราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวมา มาจัดเดี่ยวๆอีกสักรอบหนึ่งคันนี้นะเจ็ดสามสามหกนะ นะครับนี่ตัวท็อปจะไม่มีตัวนี้ ไอตัวรองนะฮะ ตัวรองจะไม่มี ปุ๊บ อ่ะจะไม่มีตัวนี้นะ นะครับปกติเราจะเห็นตัวควบคุมนะครับตัวนี้จะไม่มี นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมปิดไฟก่อน เจ็ดสามสามหกนะพี่นะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ คุณลูกค้านะที่ไม่สะดวกเข้ามาที่เพชรยนต์นะครับ นะฮะไม่สะดวกมาที่มีนบุรีนะดูไว้ก่อนแล้วก็ capture ก็ได้นะครับแล้วส่งเข้ามาสอบถามนะหรือจะนัดเข้ามาในวัน ช่วงวันหยุดที่ใกล้จะถึงนี้ก็ได้นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะอีกหนึ่งคัน สองจุดห้า เหมือนกันนะเดี๋ยว แอคคอร์ด เดี๋ยวไว้หลังๆ คันนี้ สองจุดห้า เหมือนกันนะนะครับ สี่สามห้าเจ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง พี่นะครับ Minor Change สองจุดห้า Sport นะฮะ ออกห้างอยู่ ล้านสี่เจ็ดห้านะเพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา เก้าสามเก้า พี่นะครับตัวนี้เดี๋ยวปรับราคาให้นะราคายังสูงอยู่เดี๋ยวปรับราคาให้นะ นะครับสนใจสอบถามมาได้นะฮะเดี๋ยวปรับราคาให้ นะครับ เก้าสาม เก้าสามเก้า ราคาเท่าตัวท็อปเลย ราคาเท่าตัวท็อปเลยตัวนี้จองแล้วติดจองอยู่นะครับ สองจุดห้า เอ่อ สองจุดห้า จี นะครับส่วนคันนี้คันนี้ติดรอผล ติดจองแล้วนะครับรอผลตัวรองนะฮะเลขไมล์เจ็ดหมื่นพี่หกสองหกศูนย์นะครับ คันนี้ติดจองแล้วรอผล นะคันนี้ สีดำ เก้าสี่หนึ่งสี่ นะฮะ สองจุดห้า สปอร์ตตัวเริ่มต้นเหมือนกันนะครับ ปี ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง Minor Change ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์อยู่แสนหนึ่ง นะคันนี้ลงช่องไปแล้วนะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ ปี ยี่สิบเอ็ด นะ ปรับราคาลงมาแล้วพี่นะฮะ เดี๋ยวคันสีขาวด้านหลังเดี๋ยวปรับราคาให้ นะครับ คันนี้โอ้ราคาไม่แรงพี่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ นี่พี่ดูได้สีดำเลยนะครับ แล้วก็ภายในสีดำด้วยเครื่อง สองจุดห้า นะครับ นะแอร์แบ็กเจ็ดใบฮะ นะครับ Blind Spot Monitor Traction Control Rear Cross Traffic Alert นะฮะ มีมาให้นะฮะ cruise control นะครับ มีมาให้แต่ยังไม่เป็น Adaptive นะ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห น่าเล่นฮะตัวนี้ นะครับ Minor Change มาแล้วนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้อีก สอง คันสีดำ ห้าหกศูนย์เก้า คันนี้รอผล นะครับ ติดจองแล้วรอผล อีกหนึ่งคันพระเอกของเรานะ นี่นะ ยังว่างอยู่นะครับ วันนี้ สองจุดห้า จี ปี สองพันสิบ อ่า สิบเก้า นะฮะ ห้าเจ็ดแปดหนึ่ง นะ คันนี้ผมลงช่องไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตลงช่องอีกครั้งหนึ่งนะ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปี สิบเก้า เลขไมล์แปดหมื่น พี่ นี่ สวยกิ๊บเลย นะครับ ไม่ช้ำนะ แปดหมื่น นะครับ รถหน่วยงานปลดประจำการนะฮะคันนี้ ภายในสวยได้เป็นสีดำนะ นะครับ ภายในสีดำพี่ นี่ แล้วก็ลายไม้ลายเสือ นะครับ สองจุดห้า จี สองร้อยเก้า แรงม้า สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะ แรงๆ ดึงๆ หลังติดเบาะเลย นะครับ ใครหาอยู่ก็ให้ไวนะ สองจุดห้า ผมมีเริ่มเริ่มมีน้อยเลยนะ นะครับ มีสีบอลที่ที่เพิ่งลงไปเมื่อวานนะครับ สีบอลเพิ่งลงไป นะ อันนี้เอกลักษณ์ก็คือได้ล้อ สิบแปด นิ้วนะนะครับ ห้าเจ็ดแปดหนึ่ง นะครับ จริงๆ คันนี้หลุดจองด้วย นะ คันนี้หลุดจองมานะนะครับ ห้าเจ็ดแปดหนึ่ง โอ้โห สวยกิ๊บเลยพี่ นะ ได้แม็กสิบแปดด้วยนะครับ มาเดี๋ยวใน ส่วนของรุ่นต่อไป Honda Accord นะ Accord ผมมีอยู่สองรุ่นย่อยนะฮะที่จอดอยู่นี้นะ มี หกศูนย์ห้า นะ คันนี้เป็นตัวไฮบริดครับ ตัวรองท็อป นะฮะ แล้วก็ตัวน้ำมันล้วน นะ ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะ หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะไฮบริดรองท็อปเหมือนกันนะครับอ่ะมาดูที่เปิดประตูง่ายๆก่อน มาดูตัวเริ่มต้นก่อนนะนะครับ หนึ่งจุดห้า น้ำมันล้วนนะฮะ แต่มันมีเทอร์โบให้นี่ ระบบอากาศที่เป็นตัวเทอร์โบนะครับ ลายไม้มาก่อนเลย สวยกิ๊บพี่คันนี้นะฮะ เบาะภายในนี่นะ ได้เป็นเบาะสีเบจสีขาวนะครับผม นะเกียร์ออโต้นะครับ หนึ่งจุดห้า นะ ไอซ์เทอร์โบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าพี่นะ แรงๆ ดึงๆกันเลยนะ มีเทอร์โบเข้ามาปั่นให้นะ ภายในการตกแต่งต่างๆของ Honda ผมว่าค่อนข้างสวย นะครับ แล้วก็เบาะนั่งสบายนะ อันนี้โดยความเห็นส่วนตัวนะนะครับ ผมว่านั่งสบายกว่า Camry พอร์ตด้านหลังนะ นะเบาะด้านหลังผมว่านั่งสบายกว่า Camry แล้วก็ภายในค่อนข้างจะตกแต่งดีไซน์หรูหรากว่านะครับ ถ้าเทียบสเปคต่อสเปคนะนะครับ รุ่นต่อรุ่นนะ อย่างตัวนี้รองท็อปนะครับ เดี๋ยวบอกราคาคันนี้ก่อน คันนี้ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ ครับปี สิบเก้า นะฮะเลขไมล์เก้าหมื่นนะนะครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน หมื่นสาม หมื่นสี่ ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้รองท็อป นะฮะไฮบริด นะฮะไฮบริดตัวนี้ราคาเท่ากับตัวรองของ Camry เลยล้านหกสามเก้านะครับป้ายแดงนะขนาดนั้นนะนะครับพอมาเป็นมือสองนะฮะราคาร่วงลงมากว่าตัว Camry นิดหนึ่ง นะครับแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทปี สิบเก้า เหมือนกันนะแต่เลขไมล์หกหมื่นพี่ รถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ ตัว Gen สิบ นะฮะล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับยาง Bridgestone นะภายในสวยกิ๊บพี่นี่ ลายไม้มีให้เหมือนกันนะกระจกก็ลงออโต้นะครับคู่หน้านะครับพักประจุไฟฟ้าเป่าประจุไฟฟ้าแล้วก็ memory seat นะครับมีมาให้เบาะนี่ สิบโหมด การเคลื่อนที่นะ นะครับสิบทิศทางนะครับผม นะโอ้โห หลังคาสลูปไม่มีนะฮะคันนี้นะครับแต่ในขณะที่ตัวรองของ Camry มีสลูปให้นะครับคันนี้ Airbag หกใบพี่ นะครับ ระบบความปลอดภัยต่างๆมีให้เยอะกว่าตัวรองของ Camry นะ นะครับมีอ่าเขาเรียกว่าตัวนี้ กล้องของ Honda Lane Watch นะครับแล้วก็เรื่องของระบบความปลอดภัยมีแจ้งเตือนก่อนการชนแจ้งเตือนรถออกนอกเลนนะครับมีมาให้นะครับ Adaptive Cruise Control ได้มาแล้วนะนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะสำหรับตัวรองนะครับในขณะที่ฟังก์ชันเหล่านี้เนี่ยนะครับ จะได้ต่อเมื่อสำหรับ Camry นะฮะจะได้มาใส่มาเฉพาะในตัวท็อปเท่านั้นนะครับแต่ตัวนี้ ไม่มี นะครับไม่มีอะไรเลย นะตัวท็อปที่เป็นตัวเทคก็ไม่มีนะครับดังนั้นเนี่ย การใช้งาน ถ้าเอาใจคนนั่งหลังจริงๆอ่ะนะครับ Camry ค่อนข้างตอบโจทย์กว่าแต่ถ้านั่งหลังสบายนะครับไม่ได้เน้นในเรื่องของปุ่มควบคุมเหมือน Camry ตัวนี้ผมว่าแนะนำเลยนั่งสบายเหมือนกันนะนั่งสบายครับสำหรับตัว Honda Accord นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคันนี้นะครับ อีกหนึ่งคันนะ Gen Gen เก้านะฮะอีกหนึ่งคันที่ยังว่างอยู่นะครับทะเบียนเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะพี่นะทะเบียนเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะแม็กสิบแปดเหมือนกันนะไฟหน้า Full แอล อี ดี เหมือนตัว Gen สิบเลยนะครับระบบความปลอดภัยให้มาคล้ายๆกันนะฮะแต่ยังไม่มียังไม่มี Adaptive Cruise Control ยังไม่มีแจ้งเตือนก่อนการชนแจ้งเตือนรถออกนอกเลนนะครับมีแค่ ตัว Honda Lane Watch กล้องถอยสามมุมมอง นะครับแค่นั้น นะฮะ สวยอยู่ราคาไม่แรงพี่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะปีสิบแปดนะ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทมีคล้ายๆกับตัว Gen สิบเลยพี่นะครับพี่ดูตกแต่งลายไม้ด้วยนะโอ้โหคันนี้เป็น สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับ สองจุดศูนย์ อี แอล นะปี สองพันสิบแปดนะผม โฉมสุดท้ายก่อนที่เป็นตัว Gen เก้านะครับนะกล้องถอยจอทัชแล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงออโต้ภายในค่อนข้างหรูหรานะครับนั่งหลังสบายคันนี้โอ้โห สวยมาก นะคันนี้บอกเลยว่านั่งหลังสบายมาก นะออกแบบมาในพื้นฐานของรถผู้บริหารนะครับใครจะเอาเป็นรถครอบครัวก็ไม่ติดขัดนะคันนี้เนี่ยสวยๆ นะกล้องตัว Gen Gen สิบจะใหญ่กว่าตัวนี้ Gen เก้านะฮะ แต่ได้กล้องถอยสามมุมมองเหมือนกัน นะครับล้อเป็นเอกลักษณ์นะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับแม็กสิบแปดนิ้ว นะฮะโอ้โหสวยกิ๊บคันนี้ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทพี่ได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะนะครับเอาทะเบียนนี้ไปเลยนะครับไม่กักนะนะครับแล้วก็พิเศษสำหรับในไลน์นี้นะผมแถมประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีนะนะครับประกันเครื่องเกียร์จากศูนย์นะ Honda หนึ่งปีนะครับคันสุดท้ายของ คลิปนี้ Camry นะ สองจุดห้า จี ครับผมทะเบียน เจ็ดหกสามเก้า สองจุดห้า จี ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ได้เป็นเบาะส้มนะ Minor Change ชมสุดท้ายนะครับ นะกล้องถอยจอทัศน์นี่ พี่ดูโอ้โหอย่างกับ บี เอ็ม นะฮะสีเบาะคล้ายๆ บี เอ็ม เลยนะเหมือนกับรถยุโรปนะนะครับ ให้อารมณ์ความหรูหราแล้วก็สปอร์ตนะลายไม้ Kevlar นะฮะคันนี้นะครับใครไม่เคยเห็นลายไม้ Kevlar พี่ดูนี่นะครับนี่ ลายไม้ Kevlar นะ นะครับคือมันจะเป็นลายไม้แล้วก็มีตาราง Kevlar อยู่ข้างใน นะฮะนี่ชัดไหมปึ๊บ นะประมาณนี้ นะแอร์แบ็กมีให้เจ็ดใบนะฮะ เอ่อ memory seat มีมาให้สองตำแหน่งนะฮะ เบาะปรับไฟฟ้าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะฮะแล้วก็ปรับพนักพิงผมเปิดไฟให้หน่อยนี่ นะสวยอยู่นะค่อนข้างหรูหรานะครับกล้องถอยจอทัศน์นะครับ สองจุดห้า เอ่อได้เครื่องเสียงที่เป็นตัว เจ บี แอล มานะครับนี่นะ เจ บี แอล นะ สองจุดศูนย์ ไม่ได้ เจ บี แอล มานะนะครับสวยสวยพี่คันนี้ออกแบบมาค่อนข้างสวยนะครับ นะเอ่อช่วงล่างดีนะครับเครื่องเครื่องเกียร์ดีนะหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้านะนะครับวันนี้นะ แรงแรงดึงดึงหลังติดเบาะเหมือนกันนะถ้ากดดีๆนะฮะเซ็นเซอร์ถอยมีมาให้นะครับแล้วก็ เซ็นเซอร์รอบคันนะคันนี้นะครับระดับตัวผมว่าตัว ตัวรองลำดับสองแล้วกันนะนะครับตัวท็อปจะเป็นไฮบริดพรีเมียมรองท็อปจะเป็นไฮบริดเนวี่ นะครับแล้วก็ตัวนี้ สองจุดห้า จี น้ำมันล้วน เรียกได้ว่าเป็นท็อปน้ำมันล้วนแล้วกันนะครับท็อปน้ำมันล้วนนะครับที่เหลือที่จอดข้างๆก็จะเป็นตัวพวกไฮบริดของ เอ่อ Altis นะครับนี่ตัวนี้นะครับ Altis มีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะนะครับสำหรับ Camry นะฮะก็จะไว้ประมาณนี้นะสำหรับช่วงนี้นะครับใครสะดวกเดินทางเข้ามาก็มาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับหรือไม่สะดวกดูคลิปนี้พี่นะผมว่าผมไล่ไปแต่ยังไม่ได้ละเอียดพอนะฮะ อยากดูคันไหนเพิ่มเติมนะครับแคปหน้าจอมาแล้วก็ส่งโยนรูปมาที่ช่อง หกหก บี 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 นะครับนะ add ไลน์เข้ามาได้เลยผมมีน้องเข้าตอบให้นะครับนี่ประมาณนี้ค่อนข้างเยอะนี่คือบางส่วนมีบางส่วนที่จอดอีกที่หนึ่งนะครับมีบางส่วนที่จอดอีกที่หนึ่งนะครับแต่เบื้องต้นผมว่าค่อนข้างครอบคลุมนะนะครับ ที่ไม่มีก็คือตัว Tech ที่เป็นตัวท็อปของ Honda นะฮะตัวนั้นไม่มีนะครับนอกนั้นมีตัวเริ่มต้นของตัว Camry มีรองท็อป Camry มีนะครับก็ตัวท็อปของ Camry ก็มีนะครับนี่ลูกค้ากำลังเข้ามาลองขับนะฮะวันนี้ลูกค้าค่อนข้างเยอะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ผมอยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด ยังหนึ่งนะฮะมีนบุรีกรุงเทพนะครับผมนะสนใจเข้ามาติดต่อผมก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวหาที่จอดรถให้ที่จอดรถไม่มีนะ <laughs> ตอนนี้นะฮะที่จอดรถไม่มีเนี่ยติดต่อผมก่อนได้เลยนะครับโอเคไว้มานี้นะฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องนี้ด้วยนะครับผมบีเพชรยนต์ผู้การฝ่ายขายนะยินดีให้บริการครับผม อ่าลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ